สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอแนวทางเลขดับ 10 บนสูตรที่ 4 นะครับผมนะแนวทางย้อนหลัง 10 งวดนะครับผมดูไปพร้อมกันนะครับในส่วนของแนวทางสูตรนะครับหมื่นหมื่นหน่วยบนร้อยครั้งที่ 1หมื่นหมื่นหน่วยบนร้อยครั้งที่1นะครับผมใช้หลักหมื่นใช้หลักหมื่นหน่วยบนร้อยครั้งที่1นะครับย้ำอีกครั้งนะครับผม17 มกรานะครับผม8 31 ได้ 1 เป็นเลขดับ6 3 9 5 หลัก 10 เป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มา1 กุมภา8 8 16 เอา6บวก6เป็นเท่ากับ12นะครับเอา2บวก5เท่ากับ7ได้7เป็นเลขดับ6 3 0 7 หลัก 10 เป็นเลข 0 เลขดับเป็นเลข 7 7 ดับ 7 ไม่มา16 กุมภา1 1 เป็น2นะครับผม7บวก2เป็น 9 9บวก6เป็น15ได้5เป็นเลขดับ6 0 3 หลัก 10 เป็นเลข 0 เลขดับเป็นเลข 5 5 ดับ 5 ไม่มานะครับผมวันที่1มีนานะครับ2 2เป็น4นะครับ4 3เป็น7 7บวก8 15ได้5เป็นเลขดับออก5 3 8หลัก 10 เป็นเลข0เลขหลัก 10 เป็นเลข3นะครับผมเลขดับเป็นเลข5 5 ดับ5ไม่มา16มีนานะครับผม3 3เป็น6นะครับ6บวก2เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ16ได้6เป็นเลขดับ6 4 2 2หลัก 10 เป็นเลข2เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับ1เมษา9 9 18เอา8บวก2เท่ากับ10ได้0เป็นเลขดับออก2 7 0หลัก 10 เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา16เมษา73นะครับ7 3 21ได้1เป็นเลขดับออก7 8 7หลัก 10 เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับผมวันที่2พฤษภา7 1เป็น8ได้8เป็นเลขดับ6 2 7 2หลัก 10 เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา16พฤษภานะครับได้เลข2ตัวเดียวนะครับบวก0ก็คือได้เลข2เป็นเลขดับ6 5 7 9หลัก 10 เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มาแล้วก็วันที่1มิถุนา8 3 24นะครับเอา4บวก9นะ4บวก9เท่ากับ13ได้3เป็นเลขดับ6 9 7 2หลัก 10 เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มาวันที่16มิถุนา9บวก9เป็น18เอา8บวก2เท่ากับ10นะครับ10บวก6เท่ากับ6ได้6เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ